สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้า Everyday Look ตามสไตล์ของเรากัน เซรั่มที่เราใช้นะคะเป็นเซรั่มของ Le Wella Regenerist Advanced Serum ค่ะเป็นเซรั่มที่เราชอบใช้มากๆเลยค่ะ
ซึ่ง
เราจะใช้เป็นขั้นตอนแรกของการแต่งหน้านะคะ ส่วนประกอบของเขานะคะ ก็จะอุดมไปด้วยสารไฮยาลูรอน และสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ซึ่งจะช่วยมอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิว อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวให้แลดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะคะ และไฮไลท์นี้เราชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอย และเผยผิวให้ดูเต่งตึงและกระชับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงเซรั่มให้แก่ผิวของเราค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาลงมอยเจอไรเซอร์กันค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเลย เราก็เลยจะต้องเติมเซรั่มนะคะ ให้แก่ผิวของเราค่ะ โดยการใช้มอยเจอไรเซอร์นั่นเอง และแน่นอนค่ะสกินแคร์ตัวไหนนะคะ ที่มี ceramide เราจะซื้อมาใช้ นี่นะคะก็นวดๆไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเติมมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ต่อไปก็ครีมกันแดดนะคะ ทุกคนเราจะต้องทาครีมกันแดดไม่ว่าจะอยู่ในที่ร่มหรือจะออกแดดก็ตามโบกมันเข้าไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะทุกคนเป็นการเติม เขาเรียกว่าอะไรนะ อ้าว ติดอยู่ในหัวฉัน มันคือ คอนซีลเลอร์ใช่ทุกคน คอนซีลเลอร์นะคะเหมาะกับคน นอนน้อยแบบเรา แล้วก็เป็นผู้แพ้อีกขอบตาดำขาดไม่ได้เลยขั้นตอนนี้สำคัญ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดแป้งไปโปะๆไปนิดหน่อยๆเพื่อให้ เครื่องสำอางบนหน้าเรามันเซ็ตนะคะ เซ็ตไปกับที่แป้งตัวนี้แหละ แล้วก็ เขียนคิ้วเขียนคิ้วตามโค้งคิ้วที่แฟนดิฉันกันให้เองนะคะ ภูมิใจนำเสนอสุดเขียนง่ายมากๆนี่ค่ะ ก็ปัดๆไปไม่มีอะไรมีแค่นี้เลยจริงๆ ต่อไปก็เป็นการปัดแก้มด้วยฝาดนะคะ คนมีกระอย่างเรามีหรอจะพลาดสีอะไรโทนอะไรแบบนี้นะคะก็ปัดๆไปก็จะเป็นสาวแบบครบผิวบ่มแดดมีกระหน่อย กระนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนเราไม่ได้เขียนอะไรเลย ก็ปัดจะเป็นหวัดแล้วนะคะ ลุคหวัด ลุค everyday look หรือลุคเป็นหวัดแล้วพูดมากทำไมเอ่ย ทุกคนอันนี้คือลิปของแฟนเราเอง ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะคะ ไม่รู้จริงๆ รู้แค่ว่าของแฟน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ everyday look ของเราเป็นยังไงกันบ้าง เด็กอนุบาลยังแต่งตามกันได้เลยแก นี่ finish look ก็คืออยู่คลิปแรก คลิปท้ายไม่มีอะไร ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย